รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาทุกท่านเดินทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก มีศิลปะวัฒนธรรมเฉพาะถิ่น มีพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงมากมาย เป็นดินแดนแห่งพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนม นอกจากจะมีประวัติตำนานอันเก่าแก่แล้ว ยังมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปสัมผัสดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ และไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิด เสริมมงคลให้กับชีวิตที่จังหวัดนครพนมค่ะ
จังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยก็เป็นที่ทราบโดยทั่วไปนะคะว่าเราเนี่ย เรื่องชื่อลือชาในเรื่องของแดนอารยธรรมนะคะแล้วก็พุทธศาสนานะคะก็จะมีเส้นทางที่การท่องเที่ยวนี้ได้โปรโมทไว้ก็คือเส้นทางการตามรอยพระพุทธศาสนาตามรอยพระเกจิอาจารย์ดังๆนะคะส่วนกิจกรรมที่เราเชิญชวนกันมาในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการห่มผ้าธาตุกับพระธาตุนครพนมนะคะซึ่งก็จะมี ความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็อย่างทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทางอบต.อบจ.แล้วก็ทางภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะมาทำพิธีห่มพระธาตุนครพนมโดยนำโดยท่านอาจารย์คฑา ชินบัญชรนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่เราทำสืบต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะซึ่งในจังหวัดนครพนมนี่เองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพระธาตุเป็นร้อยๆพระธาตุแล้วก็ยังมีเส้นทางที่ทางท่องเที่ยวได้ทำไว้ก็คือเส้นทางการไหว้พระธาตุประจำวันเกิดครบทั้ง7วันนะคะส่วนพระธาตุพนมนี้ก็เป็นพระธาตุองค์ที่มีความสำคัญมากเป็นที่เคารพนับถือของทั้งชาวไทยและก็ชาว ประชาชนชาวลาวนะคะซึ่งทุกปีเนี่ยเราก็จะมีงานใหญ่ประจำปีอยู่แล้วสำหรับการห่มผ้าพระธาตุครั้งนี้นะคะก็นำโดยทีมงานของการท่องเที่ยวค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะถ้าเผื่อ มีโอกาสก็ขอให้มาไหว้เพราะว่า เนื่องจากพระธาตุพนมเนี่ย ท่านอาจารย์คฑาก็บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็อยากให้คนไทยได้มาไหว้สักหนึ่งครั้งถ้าได้ครบ7ครั้งก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนครพนมได้ถือโอกาสวันดีนำโดยคุณวิไลวรรณ ทวิศรีรองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอาจารย์คฑา ชินบัญชรและคณะร่วมเป็นสะพานบุญพาไปสักการะไหว้พระธาตุประจำวันเกิดร่วมพิธีห่มผ้าพระธาตุชมความงดงามของสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ประเพณีและวัฒนธรรมกับดินแดนแห่งพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นครพนม
และสำหรับจังหวัดนครพนมนั้นนะครับ นอกเหนือจากองค์พระธาตุพนม อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วประเทศไทยแล้ว รวมไปถึงเป็นพระธาตุประจำปีวอกด้วยนะครับ องค์พระธาตุพนมยังเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งเชื่อกันว่ามีเทพเทวดาประจำวันอาทิตย์เป็นผู้รักษาอยู่นะครับ หลายๆท่านอยากจะทราบว่าและสำหรับวันอื่นๆนั้น องค์พระธาตุประจำวันอยู่ที่ใดกันบ้าง องค์พระธาตุประจำวันตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ทั้งหมดทั้งปวง องค์พระธาตุประดิษฐานอยู่ที่แผ่นดินจังหวัดนครพนมแห่งนี้ แห่งเดียวในโลกครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านเทพเทวดาที่ประจำวันจันทร์ ประดิษฐานและดูแลรักษาองค์พระธาตุอยู่นั่นก็คือพระธาตุเรณูนครที่อำเภอเรณูนครครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร เทพเทวดาประจำวันอังคาร และเหล่าปวงเทพที่รักษาองค์พระบรมสารีริกธาตุอยู่ ประดิษฐานและดูแลรักษาพระธาตุที่อำเภอนาแก นั่นก็คือองค์พระธาตุศรีคูณครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนั้น แนะนำให้สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุปาปากนะครับ หรือพระธาตุมหาชัยที่อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ซึ่งประจำอยู่ทิศตะวันตกนั้น องค์พระธาตุประสิทธิ์ที่อำเภอนาว่า และสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ องค์พระธาตุท่าอุเทนที่อำเภอท่าอุเทน อยู่ติดริมแม่น้ำโขง มีความงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้น คือองค์พระธาตุนคร อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ได้มีโอกาสขึ้นมาที่จังหวัดนครพนมแล้ว หาเวลาว่างสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อเวลาไว้สักนิด เพื่อที่จะได้มีเวลาให้กับใจ เพื่อที่จะมีเวลาให้กับสติ เพื่อที่จะมีเวลาให้กับร่างกายของเรา ในการพักผ่อนใจ และอยู่ใกล้ชิดกับธรรมะ มีธรรมะเป็นที่พึ่งกับการกราบไหว้และระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวแทนกับการไหว้พระธาตุประจำวันเกิดที่จังหวัดนครพนมครับ
เมื่อครั้นออกจากวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ทางคณะมุ่งหน้าสู่อำเภอเรณูนคร เพื่อไปสักการะพระธาตุเรณู พระธาตุประจำวันจันทร์ ประดิษฐานที่วัดพระธาตุเรณู อำเภอเรณูนคร และทางคณะได้ร่วมห่มผ้าองค์พระธาตุอย่างเบิกบานใจ ก่อนจะไปชมศิลปะการแสดงที่งดงามของชาวเรณูนครค่ะ
จำลองพระธาตุพนมองค์เดิมมา
จากพระบิดล ทานพุทธศาสนาแล้วขอให้สุนทรสุนทรพจน์
ประดิษฐาน สร้างไว้เมื่อปี 2461 นะจำลองมาทุกอย่างฮะสี่เหลี่ยม
มนุรสโสสนอไพเราะอูยกได้ล่าทางล้นคนเชิดชูจำเนียงอยู่ตลอดกาลในการเดินสาธุ
สูง 35 กว้างด้านละ8 เมตร 37 แล้วก็ เมื่อปี 2461 ฮะสร้างมา
ที่จะปิดทองรับแผ่นทองในตะกร้าในพานตรงนี้นะครับ
อายุพระธาตุทุกวันนี้ก็ 94 อันนี้
แผ่นทองนวัดจัดไว้ปิดรับไปที่ไปปิดจากที่ตะวันออกมา
ทุก รูปแบบมาทุกอย่างฮะ ถือว่าเป็นพระธาตุพนมจำลองด้วย
ปิดหลวงพ่อองค์แสนในบุญกระบอกเถิดน้ำสี่แผ่นครับ
เมื่อใครมาไหว้ก็เท่ากับว่า
ปิดหลวงพ่อแสนพอศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะปิด
ได้ตาม พระธาตุพนม
พระธาตุจำลอง
ทุก องค์ที่ว่าจำลองแล้วก็บริวาร
และก็ปิด พระประจำวันเกิดองค์หนึ่งสุดท้ายมาปิดพระอุปคุตตรงที่กำลัง
ทั้งหมดนี้แหละในนครพนม ชื่อว่ามีพระธาตุเยอะ
เบ่งฟ้าเบ่งตะวัน
เพราะเป็นเมืองที่
เชิญเจ้าค่ะ
มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ถ้าท่านจะร่วมบริจาคจะเลขชื่อตรงนี้นะครับรายแผ่นรายชื่อ
แล้วก็ชาวเรณูนครก็เช่นเดียวกันมีความเคารพในพระธาตุพนม
เขียนชื่อผมบริจาคเป็นพระทหารหวานเท้า
แล้วจะว่าพูดด้วยอยากจะให้พระธาตุอยู่ใกล้
จะได้ประกาศอนุโมทนาเท่าไหร่ก็เชิญครับไม่ได้ต้องทำ
ก็ได้ ร่วมกัน
นี่ครับอันนี้แผ่นทองอันนี้รายการบริจาครายชื่อก็ตรงนี้แต่ถ้าไม่เอาชื่อก็อธิษฐานแล้วลงชื่อเลยเจ้าค่ะ
สร้างพระธาตุเรณูขึ้นเมื่อปี 2461 เสร็จแล้วก็เฉลิมฉลองกันมา มีงานเดือน 4มาทุกปีฮะขอเจริญพร
ที่แผ่นเจ้าค่ะ จะ
ชาวอำเภอเรณูนครให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ด้วยการบายศรีสู่ขวัญ รับขวัญผู้มาเยือน พร้อมทั้งชมศิลปะการฟ้อนผู้ไทยที่สวยงาม การฟ้อนผู้ไทย หรือนิยมเรียกว่ารำผู้ไทย ถือว่าเป็นศิลปะเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมประจำเผ่าของผู้ไทยเรณูนคร เป็นการฟ้อนของหนุ่มสาวในงานบุญและงานเทศกาล ปัจจุบันเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ขึ้นชื่อของอำเภอเรณูนคร และของจังหวัดนครพนม ที่ได้รับการอนุรักษ์ และเป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้ชมเป็นอันมาก
แก่นแท้ของ พุทธศาสนาก็เรื่องของการทำความดีนะครับ จริงๆแล้วใน จังหวัดนครพนมเอง จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเคร่งครัดในเรื่องของพุทธศาสนานะครับ เรื่องของธรรมะนะฮะ คดีส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ ไม่มีเลยเรียกว่าได้นะครับ แล้วก็เมืองของนครพนมเองก็ เรียกว่า เมืองน่าอยู่นะครับ เรียกว่า อยู่อย่างสงบสุขนะฮะวิวทิวทัศน์สวยงาม รวมทั้งผู้คนก็มีจิตใจดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นส่งผลจากการปฏิบัติธรรม หรือว่า มีองค์พระธาตุพนมเป็นหลักก็ว่าได้นะครับ
การไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้จะพาไปอำเภอนาแก เพื่อไปสักการะพระธาตุสีคูณ พระธาตุประจำวันอังคารสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์พรุ่งนี้จะพาไปที่อำเภอท่าอุเทน สักการะพระธาตุท่าอุเทน พร้อมทั้งไปสักการะพระพุทธบาทเวินตา และมุ่งหน้าสู่จังหวัดมุกดาหาร ไปวัดถ้ำกันตศีลาวาส อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะ กับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง วันนี้ขอลาไปด้วยภาพสวยๆของการฟ้อนผู้ไทยของอาจารย์คฑา ชินบัญชร จะสวยงามแค่ไหนไปชมกันได้เลยค่ะ
แล้วก็เรา15 ปีไปด้วย ลำครั้งนี้อายุ1 ปีคือ1 ปี อาจารย์คฑาก็จะหน้าเด็กนะคะท่านบอกว่ามองแล้วสวย25ก็จะเหมือน15เหมือน15อ๋อนะคะ เอ้า